ป้าลี่ไปแล้วนะ เสียใจไหม ป้าลี่ไปหนูหลับไง จะไปหาป้าลี่เหรอ คิดถึงป้าลี่เหรอ ทำไงอ่ะ ไปคายในห้องน้ำลูก ไปเดินไปคายในห้องน้ำ ทำยังไงอ่ะเตอร์ หนูอยากไปหาป้าลี่ไหม มาสเตอร์บอกว่ามาสเตอร์จะขึ้นไปเรียกป้าลี่อยู่ข้างบน แต่มาม่าบอกว่าป้าลี่กลับแล้ว เซ็งไหม
กลับเลย
กลับแล้ว
ยังไม่กลับ
เซ็งไหม
ยังไม่กลับลูก
ยังไม่กลับอะไร กลับแล้ว ไปดูดิ ป้าลี่ไม่อยู่ น่าสงสารเนี่ย ไปดู
มาม่า เราไป
ไป ไป รีบไป เออ กลัวตกไม่ต้องไปหรอก ป้าไม่อยู่แล้ว ป้ากลับกรุงเทพแล้ว โอเคไหม เสียใจ ดูหน้าเซ็ง <laughs> ส่ายหัว อย่าพากันขึ้นไปข้างบนนะลูก ป้าลี่กลับแล้วใช่ไหมอามิง กลับยัง
ป้า
อืม